สวัสดีผู้ลงทุนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันกับ Smart Money ฉลาดการเงินกับธรรมะเนี่ย วันนี้เราก็จะมีข้อเตือนใจสำหรับคนที่มีการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูง และเมื่อตลาดผันผวนก็จะเกิดอาการตกใจนะคะ หรือที่เรียกว่า Panic นั่นเอง Panic Sell ก็จะทำการขายออกมา ตอนขายก็จะทำให้เกิดขายขาดทุนนะคะ รับรู้ขาดทุนไปแล้วนะคะ ต่อมาตลาด rebound ก็เป็นการเสียโอกาส บางทีอาจจะต้องเช็คข่าวก่อนนะคะ ดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไร เหตุการณ์นี้เกิดนานไหมนะ แล้วก็ควรจะต้องทำอย่างไร เรามาดู สาม เหตุผลหุ้นโลกดิ่งเหวจาก Black Friday สู่ Black Monday กันค่ะ จากบทความของ wealthmeup ลงไว้นะคะ ในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดเหตุการณ์นะคะ Black Monday นะคะ เหตุการณ์นี้มีอะไรบ้างเราไปดูกันว่ามีอุณหภูมิโลกแบบไหนนะคะ อันแรกเลย ดัชนีวัดความผันผวน วี ไอ เอ็กซ์ นะคะ มองว่าเกิดความกลัวของนักลงทุน ซึ่งผ่านตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ตัวดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย ซึ่งยิ่งสูงก็เท่ากับยิ่งผันผวนและมีความกังวล พบว่าในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ แตะระดับ ห้าสิบเอ็ด สูงสุดนะคะ นับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันยี่สิบ ก็คือมากกว่าในช่วงที่โควิด สิบเก้า นะคะ ที่ วี ไอ เอ็กซ์ แตะไปที่ แปดสิบ นะคะ ก็หมายความว่ามันอยู่ใกล้ จุดที่สูงสุดนั่นเองนะ ก็เลยเกิดความกลัวนะคะ ของนักลงทุนนะ ว่ามีความผันผวนนะ ยิ่งสูงก็ยิ่งผันผวนนั่นเองนะคะ ทำให้นะคะ ตลาดหุ้นทั่วโลกดิ่งหนักตั้งแต่วันศุกร์นะคะ Black Friday ต่อเนื่องไปจนถึงวันจันทร์เลยทีเดียวที่เรียกว่า Black Monday นะคะ ในวันศุกร์นี่คือตลาดสหรัฐ แล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงวันจันทร์ก็จะไปกระทบกับตลาดยุโรป ตลาดเอเชีย แล้วก็กระทบตลาดสหรัฐนั่นเองค่ะ ทำให้นะคะ หุ้นยุโรปร่วงนะคะ หนักถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะลดลงนะ เหลือใกล้กับ สาม นะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีตลาดญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งร่วงหนักถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือติดลบภายใน หนึ่ง วันมากที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หรือในรอบ สามสิบเจ็ด ปีเนี่ย สามารถล้างกำไรที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีเนี่ย เกลี้ยงกันเลยทีเดียวนะคะ และเงินเยนแข็งค่าที่สุดนับในรอบ เจ็ด เดือน แตะไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ ตลาดเกาหลีใต้ค่ะ ร่วงหนัก แปดเปอร์เซ็นต์ จนต้องพักการซื้อขายประมาณสัก ยี่สิบ นาที หุ้นไทยเองก็ตามมาเลยนะคะ ร่วงหนักเลย สี่สิบ จุดหรือเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดในรอบเกือบ สี่ ปี แต่ก็ยังน้อยกว่าค่าเฉลี่ยในภูมิภาคนะคะ มีตลาดนิกเคอิลบ สิบสองจุดสี่ นะคะ ตลาดเกาหลีใต้ แปดจุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ตลาดที่ออสเตรเลียลบไป สามจุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สิบ ปี ลดลงนะคะ ร่วงแตะ สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดในรอบปีจากสัปดาห์ก่อนที่เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รุ่นอายุ สอง ปีนะคะ ราคาร่วงลงมาอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ค่ะ นั้น สาม เหตุผลที่เราต้องจับตาดูนะคะ อันแรกเลยก็คือ หนึ่ง ตลาดแรงงานสหรัฐอ่อนแอ คนว่างงานพุ่งนะคะ แล้วก็กังวลเศรษฐกิจถดถอยการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนกรกฎาคมมีเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่ง จากเดือนมิถุนายน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหลือ สอง ใน สาม อัตราการว่างงานเกือบในเดือนกรกฎาคมพุ่งแตะ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด สะท้อนความเสี่ยงเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย อัตราการว่างงานระยะยาวก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยผู้ที่ตกงานต่อเนื่องเป็นเวลามากกว่า ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์ มากกว่า สอง เดือนเนี่ยนะคะ รวมเนี่ย หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านคน ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ค่าจ้างเนี่ยมีการปรับเพิ่ม month on month ศูนย์จุดสอง year on year สามจุดหก ซึ่งน้อยกว่าที่คาดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม และ สามจุดเจ็ด ผู้ที่ทำงานนอกเวลาก็คือมีการหารายได้เสริมพุ่งขึ้นเป็น สี่จุดห้าเจ็ด ล้านคน โดยเพิ่มขึ้น สามแสนสี่หมื่นหกพัน คน ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด เหตุผลที่สองนะคะ หุ้นเทคที่เป็นหุ้นนำตลาดเนี่ยร่วง โดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม เอ ไอ ร่วงแรงนะคะ ตลาดล่วงหน้าเนี่ยนะในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ หุ้น เอ ไอ ดิ่งลงราวประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมี Nvidia ลบสิบ Tesla ลบแปด Apple ลบเจ็ด Meta Platform ลบห้า Amazon ลบห้า Alphabet ลบห้า Microsoft ลบสี่ ค่ะ NASDAQ ร้อยนะคะ ร่วงหนักสุดในรอบ สี่ ปี โดยหุ้นในกลุ่มเอ่อ เจ็ดนางฟ้านะคะ มีสัดส่วนถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในดัชนี NASDAQ ร้อย เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันน่ะ มันจะมีหุ้นเจ็ดนางฟ้าอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในตัวเจ็ดนางฟ้าเนี่ย ซึ่งมีน้ำหนักถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ลดลงก็จะกดดัชนีลดลงด้วยเหมือนกันค่ะ ที่สำคัญคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ มีรายงานจากไตรมาสที่สอง มีการขายหุ้น Apple ค่ะ ออกมาครึ่งหนึ่งของพอร์ตนะคะ ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ ล้านหุ้น ยิ่งกดดันหุ้นนางฟ้าทั้งเจ็ดนะคะ ล่าสุด Apple ยังคงสัดส่วนมากที่สุดนะคะ ใน เอ่อ ของ Berkshire Hathaway ประมาณ สี่ร้อย ล้านหุ้น นั่นก็ยังอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ผลประกอบการกลุ่มเทคนะคะ ในไตรมาสสองนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ผสมระหว่างไม่ดีนะคะ ระหว่าง Alphabet Microsoft Amazon เนี่ยนะคะ และพอใช้ได้ระหว่าง Apple กับ Meta แต่นักลงทุนอดทนไม่พอค่ะ ก็เลย เอ่อ ที่จะรอการลงทุนใน เอ ไอ ที่จะใส่เงินไปเนี่ยประมาณ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญดอลลาร์เนี่ย ให้มันเกิดผลนะคะ เพราะอยากจะเห็นผลกำไรมากกว่านี้นะคะ นักลงทุนก็เลยมีการปรับฐานเทขายออกมานั่นเอง อีกอันนึงนะคะ เป็นความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ เอ่อ ในส่วนของ เอ่อ อิหร่านประกาศพร้อมตอบโต้อิสราเอลอย่างรุนแรงและพร้อมล้างแค้นด้วยเลือดนะคะ จากกรณีลอบสังหารผู้นำนะคะ ทางการเมืองของกลุ่มฮามาส ในส่วนของโฆษกอิสราเอลนะคะ ประจำกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลเนี่ยระบุในปลายสัปดาห์ที่แล้วว่าอิสราเอลอยู่ในการเตือนภัยขั้นสูงสำหรับปฏิบัติการทางทหารทั้งเชิงรุกและเชิงรับ สามสิ่งที่ต้องจับตาจากนี้นะคะ ใน อันแรกเลยจะเป็นการจับตาตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ในภาคบริการ คือถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยจะมีการชะลอตัว อาจจะต้องเพิ่มแรงกดดันต่อเศรษฐกิจสหรัฐ และเสี่ยงเข้าสู่ภาวะถดถอยมากยิ่งขึ้น ในส่วนที่สองนะคะ ซี เอ็ม อี Fed Watch เนี่ยคาดการณ์ว่าโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ในการประชุมเดือนกันยายน จากก่อนหน้าเนี่ยคาดการไว้ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ และ บลูมเบิร์ก มองว่าอาจมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะลดดอกเบี้ยฉุกเฉินก่อนการประชุมเดือนกันยายนค่ะ อันนี้ก็เป็น สาม สิ่งที่เราต้องจับตามอง เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงนี้จะเห็น ราคา สินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ปรับตัวลดลงค่อนข้างมาก ก็ส่งผลทำให้สินทรัพย์ที่ เอ่อมีการลงทุนนะคะ และถ้าไปลงทุนในหุ้นสหรัฐด้วยนะคะ ในกลุ่ม NASDAQ ก็มีการปรับตัวลง ก็อยากให้ผู้ลงทุนค่ะ มีสติเช็คข้อมูลแล้วก็ติดตามข่าวนะคะ สามารถเช็คข้อมูลได้นะคะ อาจจะเป็นการติดตามข่าวดูว่า เอ๊ะ ทุกไตรมาสเนี่ยเขาจะมีข่าวอะไร มีเหตุการณ์อะไรนะคะ แล้วก็ในแต่ละผู้ให้บริการเราก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คข่าวได้ มีศูนย์ให้ข้อมูลนะ บริการ ผู้ลงทุนอยู่นะคะ ก็สามารถจะเข้าไปเช็คและตรวจสอบข้อมูลเหล่านั้นได้นะคะ ก็ลงทุนอย่างระมัดระวัง ที่สำคัญถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวแล้วอะค่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ดีนะคะ ในการที่ราคามีการปรับฐาน และถ้าเรามีการวางแผนการลงทุนแบบสม่ำเสมอที่เป็นแบบ Dollar Cost Average อยู่ด้วยแล้วนะ ก็จะทำให้เงินที่นำส่งเข้าไปในแต่ละเดือนเข้าไปเก็บหน่วยลงทุนหรือซื้อหน่วยลงทุนหรือสะสมการลงทุนนะคะ ในราคาที่ถูกลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการลงทุนต้องมองดูระยะยาว แต่หากพลาดพลั้งการลงทุนมีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีการ switching เข้าไปลงทุนในจังหวะที่ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็อาจจะต้องรอนะคะ ราคากลับมานะคะ ที่สำคัญอย่าลืมมีสติเช็คข่าวติดตามข่าวด้วยนะคะนะคะ งั้นวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับติดตามค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ